สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะมาพบกับช่องพ่อใหญ่สีดอคำแสนนะคะ วันนี้นะคะคุณพ่อก็กำลังจะ เกโซ่ของคุณตานะคะ ไปอยู่อีกตมหนึ่งนะคะ จะมีรถดินเข้ามาเทนะคะสิบคันรถนะคะ เทเพื่อปรับพื้นที่นะคะทำกันสาดให้กับคุณตานะคะ บริเวณนี้นะคะ คุณแม่คะเดี๋ยวเราแก้คุณตาออกไปอาบแดดเลยนะคะ อาบแดดเนาะเพราะว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะรถเข้ามาเทไม่ได้นะคะ คุณแม่คะเดี๋ยวแก้คุณตาออกก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ควานหลบคุณตาก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณตาเดินเดินเดินมานะคะ ไปทางนู้นคุณตาจ้า มีน้องหมาด้วยไล่อะผู้ออก <laughs> เดี๋ยวไปผู้เดี๋ยว เดี๋ยวคุณตาจัดการเอง <laughs> นี่นะคะ คุณแม่คะเดี๋ยวจะมีรถดินเข้ามาเนาะเราต้องย้ายคุณตานะคะนู่นพ่อพ่อ <laughs> ไม่ใช่เสานะคะ ไม่ใช่เสาไม้เด้อคุณตา เสาโลงเด้อเดี๋ยวพังเด้อ ดูคันนะคะ คุณแม่คะ เขาจะจอบร้อยนะคะ จอบร้อยถูนะคะ คุณแม่คะไปนู่นไป ไปนู่นเร็ว เขานึกว่าเป็นเสา เสาไม้ที่เขาเคยถูประจำนะคะ คุณแม่คะเขาก็จะไปถู ถ้าถูหักแน่นอนนะคะ เสานี้หักแน่นอนนะคะ ตอนนี้ไปแล้วนะคะ คุณตาก็เดินไปนะคะ ไปอยู่อีกตมหนึ่งนะคะ คุณแม่คะไปอยู่อีกตมหนึ่งนะคะ อาบแดดพอดีเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวเนาะเพราะว่าบริเวณนี้นะคะ คุณแม่ขานี่นะคะ บริเวณนี้ก็คือจะเป็นบริเวณที่ทำการสาดให้กับคุณตาคำแสนนะคะ แม่ขวัญก็จะเอารถดินนะคะ เข้ามาเทสิบคันรถนะคะ คุณแม่ขาก็จะเกรดแล้วก็ปรับพื้นที่นะคะ สิ้นเดือนนี้ก็จะตั้งเสาอีกเสาโทนะคะ ตั้งเสารอก่อนเนาะเนื่องจากคะแนนค่าโครงเหล็กยังไม่ได้เลยนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่เมตตาด้วยนะคะ นี่นะคะ ถึงแล้วนี่นะคะ อีกตมหนึ่งนะคะ ผูกคุณตาไว้ตรงนี้นะคะ คุณแม่ขาผูกคุณตาไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็รอรถดินนะคะ ตอนนี้รอรถดินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเขาเทดินกันเลยนะคะ คุณแม่ขา นี่นะคะ คุณแม่ขาตอนนี้ รถดินคันแรกนะคะกำลังมุ่งหน้าเข้ามาที่โรงเรือนของคุณตาคำแสนนะคะคุณแม่ค่ะ เราจะมาเทดินให้กับคุณตาสิบคันรถนะคะ ตรงนี้เนาะปรับพื้นที่ทำกันสาดให้กับคุณตาคำแสนก่อนฝนมานะคะ คุณแม่จ๋ารถคันแรกก็มาแล้วนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ค่ะรถคันแรกถอยเข้ามาแล้วนะคะ เราจะมาเทบริเวณนี้นะคะสิบคันรถเนาะเป็นบริเวณที่จะต่อเติมกันสาดให้กับคุณตาคำแสนนะคะมาแล้วรถคันแรกนะขึ้นได้ไหมเนาะ คันละสองร้อยคะแนนนะคะ คุณแม่คะพร้อมเกรดเรียบร้อยนะคะ ขึ้นไม่ได้นะคะ ตั้งหลักใหม่นะคะ เพราะว่าเนินสูงเนาะเพราะว่าแม่ควานเคยเอาดินเข้ามาถมหกคันรถแล้วนะคะ อันนี้ รอบสองนะคะ คุณแม่คะรอบสองนะคะ ให้รถเกรดเข้ามาก่อนนะคะ เกรดเปิดทางให้ก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังเกรดปรับพื้นที่นะคุณแม่คะให้รถหกล้อนะคะ เข้ามาเทดินให้คุณตาได้นะคะ รถเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้เป็นรถคันแรกนะคะ คุณแม่นี่คันที่หนึ่งนะคะ อืม เข้ามาแล้วขึ้นมาแล้วนะคะ เออ โอ้ เกือบชนโรงเรือนของคุณตาคำเสนนะคะคุณแม่คะดู <laughs> อีกนิดเดียวนะคะ คุณแม่คะตรงนี้นะคะจะแม่ควานนะคะจะปรับพื้นที่นะคะทำกันสาดให้กับคุณตาคำเสนนะคะ ตอนนี้เอาดินเข้าแล้วนะคะ หนึ่งคันรถนะคะ นี่คือหนึ่งคันรถนะคะ เราดูคันที่สองนะคะ คันที่สองยังไม่มานะคะ คุณแม่คะรถไถก็จะเกรดเลยนะคะ คือปรับไปเลยนะคะ เพราะว่ายังมีอีกเก้าคันนะคะที่ จะมาเทให้กับคุณตาคำเสนนะคะ <laughs> ดูน้องหมานะคะหลบออกรถ นี่นะคะ เราจะปรับพื้นที่ไปเลยนะคะหนึ่งคันรถมาก็รถไถก็จะเกรดให้เลยนะคะ ตอนนี้แม่ควานนะคะได้คะแนนค่าเสาค่าดินเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือคะแนนค่าโครงเหล็กนะคะจำนวน สองหมื่นห้าพัน คะแนนนะคะฝากคุณแม่นะคะเมตตาคุณตาคำแสนด้วยเนาะให้กันสาดของคุณตาคำแสนเสร็จก่อนฝนมารอบสองนะคะคุณแม่คะฝากช้างตกงานอีกสักหนึ่งเชือกนะคะ แล้วก็ให้รถเกรดไปเรื่อยๆนะคะดูรถคันที่สองนะคะ รถคันที่สองยังไม่มานะคุณแม่คะรอดูรถว่ารถคันที่สองจะมาตอนไหนนะคะ สองก็มาแล้วนะคะคุณแม่คะตอนนี้คันที่สองนะคะมาแล้วนะคะมาถึงแล้วนะคะสำหรับคันที่สองนะคะ เมื่อกี้คันแรกนะคะรถก็ได้กรีดเรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่ค่ะอันนี้คันที่สองมาเทนะคะมาเท เอามาแล้ว คันที่สองเทตรงนั้นนะคะคุณแม่ค่ะเทตรงนั้นเนาะเพราะว่า เขตแดนของแม่ควานนะคะถึงอยู่ต้นสะเดานะคุณแม่ค่ะเทตรงนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นบริเวณที่คุณตานอนนะคะคันที่สองก็มาแล้ว เกือบถึงนะคะเกือบ เกือบดำถึงโรงเรือนของคุณตาเลยนะคะ โอเค นะคะ นี่นะคะคันที่สองมานะคะรถเกรดก็เกรดต่อเลยนะคะคุณแม่คะ สองรถแล้วนะคะคุณแม่ค่ะรถเกรดก็เกรดเลยนะคะ รถเกรดจะไม่เกรดทีเดียวนะคะจะเกรดไปทีละรถนะคะคุณแม่ค่ะนี่ปรับไปเลยนะคะ อันนี้คือรถที่สองนะคะรถเกรดก็เกรดเลยนะคะคุณแม่ค่ะ เขาเรียกรถเกรดหรือรถไถเรียกรถไถแม่ควาน แม่ควานไม่ค่อยชำนาญนะคุณแม่คะต้องถ้าพูดผิดพูดถูกก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะอันนี้ก็เรียกแต่เกรดแม่ควานเรียกแต่เกรดดินเกรดดินนะคะแต่มันคือรถไถนะคะ อันนี้เขาก็เกรดนะคะให้รถเกรดไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวคันที่สามมานะคุณแม่คะรอดูคันที่สามนะคะ ตอนนี้คันที่สามก็มาแล้วนะคะคุณแม่คะคันที่สามก็มาถึงแล้วนะคะคุณแม่คะ มาแล้วนะคะมุ่งหน้ามานะคะ มาแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะคันที่สามนะคะ นี่นะคะลงเรือกันสาดของคุณตาจะถึงนี่เลยนะคะ คุณแม่คะถึงที่รถดินเทเลยนะคะ อันนี้คันที่สามนะคะ คุณแม่คะ เท เกือบนะคะคุณแม่คะเกือบถึงโรงเรือนของคุณตานะคะ คันที่สามเสร็จแล้วนะคะคันที่สี่เดี๋ยวก็ตามมานะคะคุณแม่คะตอนนี้ก็รถเกรดก็พร้อมเกรดต่อเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกรดทีเดียวนะคะเสร็จช้าเนาะคุณแม่คะก็เลยก็รถหนึ่งมาหนึ่งคันรถก็เกรดหนึ่งคันรถเลยนะคะคือ ดีมากๆเลยนะคะรถละสองร้อยคะแนนนะคะพร้อมเกรดนะคะ แล้วนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะคะคุณแม่ค่ะเพราะว่า วิดีโอคลิปนี้ก็จะมีรถดินมาเททั้งหมดสิบโคสิบ สิบคันนะคะคุณแม่ค่ะอาจจะคลิปวิดีโอยาวนิดนึงนะคะ นี่นะคะปรับเคลียร์ไปเรื่อยๆนะคะ น้องภูน้องหมาก็ไม่ยอมออกว้ายอย่าเหยียบน้องหมานะคะ น้องหมาก็ซนนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรารอดูคันที่สี่นะคะคุณแม่คะ ที่สี่มาแล้วนะคะคุณแม่คะคันที่สี่มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะปรับเรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่คะเกรดสวยงามมากเลยนะคะอันนี้คันที่สี่นะคะจะเทฝั่งนู้นนะคะคุณแม่คะฝั่งนู้นนะคะแล้วก็จะเทไว้ให้กับคุณตาไว้ให้คุณตานอนพิงเอนนะคะสองคันรถเนาะสองคันรถสุดท้ายนะคะอันนี้คันที่สี่นะคะคุณแม่คะคันที่สี่ค่ะ จะเทบริเวณนู้นด้วยนะคะคุณแม่คะ น่าจะตามมาติดๆนะคะคุณแม่คะคันที่สี่คันที่ห้านะคะอยู่ข้างหลังเนาะอันนี้เทคันที่สี่ก่อนนะคะ นู่นนะคะคันที่ห้าก็ตามมานะคะคุณแม่คะคันที่ห้าก็ตามมานะคะ คันที่สี่เทเสร็จแล้วนะคะนู่นคันที่ห้านะคะคันที่ห้ารอคิวนะคะคุณแม่ค่ะรอคิวเข้ามานะคะ คันที่สี่ออกไปแล้วนะคะ นี่นะคะโรงเรือนของคุณตานะคะสามปีที่แล้วนะคะคุณแม่ค่ะสามปีแล้วเนาะโรงเรือนนี้เสาเสาเสาฝั่งนี้ก็จะพังนะคะยังไม่ได้ซ่อมแซมนะคะอันนี้คันที่ห้านะคะคุณแม่ค่ะคันที่ห้านะคะแล้วก็เหลืออีกห้าคันนะคะ เทเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะคันที่ห้านะคะเดี๋ยวรอรถเกรดนะคะไปเกรดปรับนะคะคุณแม่ขาเสร็จแล้วนะคะคันที่ห้ารอดูคันที่หกค่ะ คันที่หกมาแล้วนะคะคุณแม่ขานี่นะคะคันที่หก มาแล้วนะคะ สั่งการครั้งเดียวรู้เรื่องนะคะสั่งภาษามือนะคะ นะคะจะมาเทตรงหน้าแม่ควานนะคะหนึ่งคันรถนะคะ คันที่หกนะคะตรงนี้ อืม นู่นนะคะคุณแม่คะมันจะถึงบนโรงเรือนของคุณตานะคะ ปึ๊บนะคะเสร็จแล้วนะคะคุณแม่คะคันที่หกเสร็จแล้วนะคะคันที่เจ็ดกำลังตามมานะคะคุณแม่คะ นี่นะคะคุณแม่ค่ะคันที่เจ็ดมาแล้วนะคะตอนนี้รถก็เกรดก่อนนะคะคุณแม่คะเดี๋ยวคันที่เจ็ดจะมาเทนะคะ ว้าว คันที่เจ็ดเข้ามาแล้วนะคะ ปึ๊บนะคะคันที่เจ็ดมาแล้วนะคะ กำลังจะเทนะคะ ทำงานเร็วนะคะคุณแม่คะเทเร็วเกรดเร็วนะคะแล้วสวยด้วยนะคะทำงานคุณภาพสูงนะคะมีฝีมือนะคะ คันที่เจ็ดมาจอดรอนะคะเดี๋ยวให้รถเกรดเกรดเสร็จก่อนนะคะ คันที่เจ็ดถึงจะเทนะคะคุณแม่คะ คันที่เจ็ดกำลังเทนะคะคุณแม่คะคันที่เจ็ดกำลังเทนะคะเหลืออีกสามคันนะคะก็จะครบสิบคันรถนะคะคุณแม่คะคลิปวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะคะคุณแม่คะอันนี้คือคันที่เจ็ดนะคะ คันที่เจ็ดเทเสร็จแล้วนะคะเราดูคันที่แปดนะคะคุณแม่คะระหว่างที่รอคอยรถคันที่แปดนะคะเราจ่ายคะแนนก่อนนะคะคุณแม่คะ สองพัน คะแนนนะคะสิบคันรถนะคะเดี๋ยวให้คุณพ่อมอบคะแนนให้เลยนะคะ
ขอบคุณครับคุณแม่ครับที่มีเมตตากับพ่อใหญ่สีดอ
ขอบคุณ
คำแสนครับขอขอบพระคุณคุณแม่อย่างมากเลยครับขอให้แม่จงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับขอขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ขอบพระคุณคุณแม่นะคะรับคะแนนเลยนะคะ สองพัน คะแนนนะคะเดี๋ยวรอรอรถคันที่แปดนะคะ
ครับ ครับ
คันที่แปดมาแล้วนะคะคุณแม่คะคันที่แปดมาแล้วนะคะ นี่นะคะคันที่แปดก็มาแล้วมาถึงแล้วนะคะคุณแม่คะพอแปดแล้วก็เก้าแล้วก็สิบนะคะเหลือสองคันนะคะคุณแม่คะคันที่แปดก็มาเทเรียบร้อยแล้วนะคะ สั่งสั่งการผิดนะคะคือ คุณพ่ออยากได้ให้มาเทจุดนี้นะคะเทรถเทจุดนั้นนะคะก็เลยสั่งใหม่สั่งการใหม่นะคะสั่งการใหม่เนาะอันนี้คันที่แปดนะคะคุณแม่ค่ะคันที่แปดนะคะ ดูนะคะดูเจ้าอ้วนนะคะไม่ตื่นกับรถเลยนะคะไม่เป็นไรนะคะ ไม่ตื่นกับรถนะคะเฉยๆสบายมากนะคะแต่เวลาขี่แต่เวลานั่งเขาเนาะไปกลางทางนี่ก็จะตื่นหน่อยนะคะ เทแล้วคันที่แปดเทแล้วนะคะคุณแม่คะ ดินสวยมากนะคุณแม่คะรอบนี้สวยมากสวยกว่ารอบแรกนะคะคุณแม่คะดินรอบนี้สวยมากเลยนะคะ ไม่ใช่ ก้อนไม่ใหญ่มากนะคะคือรอบรอบแรกก้อนใหญ่นะคะเกรดยากเนาะรอบนี้คือ ดินสวยจริงๆนะคะคุณแม่อธิบายไม่ถูกนะคะเดี๋ยวเรามารอรถคันที่เก้ากันนะคะ คันที่เก้ามาแล้วนะคะคุณแม่คะคันที่เก้ากับคันที่สิบนะคะแม่ควานนะคะจะเก็บไว้ให้ ให้เก็บไว้กับคุณตานอนนะคะพิงเอนนะคะเวลาลุกจะได้ลุกง่ายนะคะเราจะไม่ได้เกรดนะคะคันที่เก้ากับคันที่สิบนะคะเก็บไว้กับคุณตานอนนะคะ <laughs> คุณพ่อก็โบกรถไม่เป็นนะคะไม่ใช่เจ้าของเนาะถ้าเกิดว่าเจ้าของเขาจะสั่งการกับลูกน้องรู้เรื่องนะคะคุณพ่อสั่งการไม่รู้เรื่องนะคะ เอานะคะคือคันสุดท้ายนะคะคันที่เก้ากับคันที่สิบจะเก็บไว้กับคุณตานอนเราจะไม่เกรดนะคะคุณแม่คะเราจะไม่เกรดนะคะ อ้าวเดินหน้าไปอีก เทนะคะคุณพ่อจะรู้จุดว่าคุณตานอนตรงไหนนะคะเราจะเทกองตรงนั้นนะคะเพื่อที่เวลาคุณตานอนนะคะก็จะได้มีที่เอนนะคะจะได้ลุกขึ้นง่ายๆนะคะเพราะว่าช้างชราลุกขึ้นยากนะคะเพราะว่ารอบแรกเราไม่ได้เอาดินนะคะ ดินมันไม่เพียงพอที่จะเทกับคุณตานอนนะคะจึง ไม่ได้ดินที่แบบกองไว้นะคะคุณแม่คะนี่นะคะ โอเคคันที่เก้ามาแล้วนะคะเริ่มมืดแล้วนะคะคุณแม่คะเดี๋ยวเรารอคันที่สิบเลยนะคะ คันที่สิบก็มาแล้วนะคะคุณแม่คะคันสุดท้ายนะคะนูนมาแล้วนะคะ คันที่เก้ากับคันที่สิบเนาะแม่ควานจะเทไว้ให้กับคุณตาไว้นอนนะคะเราจะไม่เกรดนะคะเราจะกองไว้แบบนี้นะคะ เราจะกองไว้แบบนี้เท่านั้นนะคะคุณแม่คะเราจะไม่เกรดเนาะเพราะว่าคุณตาลุกยากนะคะคุณแม่คะคุณตาลุกยากนะคะมาแล้วนะคะคันสุดท้ายของวันนี้นะคะคุณแม่คะก็เริ่มมืดแล้วภาพก็เริ่มมัวมัวนะคะคุณแม่คะ เทแล้วนะคะคันสุดท้ายนะคะคุณแม่คะ โอเค เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยนะคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวให้แม่ควานให้ดูรอบๆนี่นะคะ ปรับพื้นที่ประมาณนี้นะคะ คุณแม่ค่ะ วันนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยสิบคันรถเนาะแม่ควานก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ แม่ควานนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ